เออเออเอ้ยอย่ามาเล่นตรงนี้โอโซนไปเล่นขวาหน่อยโอโซน
เอาศพเอาศพมาบ้านเราเอาศพมาบ้านเราเฮ้ยเฮ้ยตบตบมาศพมาบ้านเราเอาศพมาบ้านเรา
ไอ้เหี้ยคิงออฟด็อกไอ้ควายไอ้เหี้ยคิงออฟด็อกอะไร
เออ
ไอ้ควาย
เออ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 ตีอยู่ไหนวะตัวอย่างฟรีเลยเฮียกล้าชิบหายมึงเอามาเข้าแกงได้ไงวะ
มันต้องมีคนโฟกัสตัวปืนฝั่งเขาด้วยครับ
ใช่ใช่
ในไฟอะกด N คุยกันนะ ส่วนส่วนในวอเดี๋ยวปืนจะคุยกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้หาคนไปซ้ำให้เดี๋ยวจะพูดในวอ
ใช่ ไม่คนอื่นก็พูดได้สมมติอยากให้ยิงตรงไหนมึงพูดได้ในวอสมมติมันไกลอ่ะเออมึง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 พูดได้เว้ย
ถ้าผมล้มปืนได้ผมล้วง
กลางไฟกลางไฟฟัง
ไม่แพ้นะ ไม่แพ้นะ
ถ้าผมล้วงปืนได้ผมล้วงเลย
พี่วางอยู่ไหนพี่วางอยู่
คุณเจนถอนงอกนะเอาดิเอาดิเล่นได้นะยิงได้ลงแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย
สวยสวยเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ผมเอียนผมเอียนเลยผมกลัว
เฮ้ย
มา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 สู้สู้สู้ไหว
เลยเหี้ยกูล้ม
พี่รับไปพี่
รอได้
ล้มล้ม
ได้รอได้รอได้
รอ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 
รอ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 โอ้โหใครแม่งลั่นจัดวะ ไอ้เหี้ย หูใครแม่งอย่างลั่นเลยไอ้เหี้ย
เราไปดูได้
โอ้โหไอ้เหี้ย
โฟกัสดิโฟกัสดิ
ลมเยอะลมเยอะ
เกอร์อยู่ให้เขาให้เขายิงไปให้เขาเขาต้อง
ผมไม่ได้ยิงอ่ะโคตรเยอะอ่ะดูดิ
พี่หวังพี่เลือดอยู่ด้านหลังนะพี่
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไม่ไม่ต้องตีพี่เข้าไปอุ้มศพ
ได้ได้ได้เดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่อง
ดี้เขาล้มเยอะให้ชนเลยไหมดี้หรือยังไงรอยเขาดันมา
ได้นะก็ล้มเยอะมากอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วแต่ดี้อ่ะ
พี่ใจเย็นใจเย็น
บอกเลยดันตอนไหนก็บอกเลยมึงบอกเลย
ผมว่าลมเยอะนะผมว่าลมเยอะนะ
กูล้มนะกูล้มกูล้มนะกูล้มนะปืนกูล้มไอ้ปืนดันไปหน่อยปืนดันไปหน่อยกูล้มกูล้มกูล้ม
อยู่ขวาปืนเขาอยู่ขวา
ล้มนะ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มปืนมันล้ม
เฮ้ยเพื่อนเราโดนดึงเพื่อนเราโดนดึงเฮ้ยรับเพื่อนหน่อย
ผมล้มปืนปืนบ้านมันลุกนะบ้านมันปืนลุก
เพื่อนหาเยอะเพื่อนหาเยอะมึงหาเพื่อนมึงหาเพื่อน
เฮ้ยมึงดึงศพมาดิมึงดึงศพมา
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มซ้าย
ยิงให้
ปืนล้มฝั่งซ้ายสองตัวปืนล้มสองตัว ฝั่งซ้ายนะสองตัวเลยเห็นป่าวชา
ไม่ใช่เพื่อนหน่อย
ช่วยดิช่วยดิ
ไกลนะ
ล้มปืนล้มปืนล้มอีกปืนล้มอีก
นะชุบอยู่นะหลังบ้านหลังบ้านเขาชุบอยู่นะหลังบ้านเขาชุบอยู่นะ
ปืนล้มอีกปืนล้มอีกปืนล้มสองตัว
หน่อยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไม่มึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยมึงเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนดีหาเพื่อนดี
เฮ้ยโทษโอชา
ทิ้งศพมาทิ้งศพเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหายเยอะ
ตรงกลางหน่อย
สิบแปดแล้ว
เฮ้ยไหวไหวไหวค่อยๆไปรี
ตอนที่ศพพี่ตอนที่ศพไปกลับไปเล่น
คุณเจล้ม
ยิงปืนข้างหลังนี่เห็นปะข้างหลัง
เดียวพอพี่ครึ่งเดียวพอ
ไอ้ไปไปที่โอชา
ดึงศพมันมาหน่อย
สมาดึงสมาดึงสมาดึงสมาช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
เดี๋ยวข้างในโดนโดนซ้ำยิงเดี๋ยวข้างใน
บ้านเราดิเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาเล่นตรงนี้โอโซนไปเล่นขวาหน่อยโอโซน
เอาศพเอาศพมาบ้านเราเอาศพมาบ้านเราเฮ้ยเฮ้ยศพศพมาศพมาบ้านเราเอาศพมาบ้านเรา
รู้มาบ้านแล้วนะผมจะลงปืน
ป่ามาตัวนึงนะปืนยิงหน่อยเด้ปืนยิงหน่อยเด้จะตามปืนยิงหน่อยเด้
ปืนขวา ปืนขวา
มาเขาหน่อยหลังบ้าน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 เขาหน่อย
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยพี่ชุบชุบชุบ
ยิงยิงเบรกหน่อยยิงเบรกซ้ายหน่อยยิงเบรกซ้ายช่วยเพื่อนหน่อย
ปืนขวาลบ
ยิงศพยิงศพ
ชุบเพื่อนดีหายชุบเพื่อนดีเพื่อนหายไปไหนหมด
หน่อยดักขึ้นมาหน่อยดักขึ้นมาหน่อย
เฮ้ยปืนเอาเพื่อนเพื่อน
ดักขึ้นมาหน่อยดักขึ้นมาอีกหน่อยดักขึ้นมาอีกหน่อย
เฮ้ยเพื่อนใจเยอะเพื่อนใจเยอะซ้ายมืออ่ะโหล
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะไอ้เหี้ยเพื่อนตายเยอะมึงเอา
เฮ้ยกูโดนยิงไหวดิดิดันขึ้นมาหน่อยดิดิปืนเราโอ้โหปืนเราล่วงอยู่
ศพได้นะมาศพได้นะ
กูล่วงสองกระบอกเลยเอ้ยมากูโดนลวงนะขวามือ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 
ผมไปกันเดี๋ยวในรั้วลุกในรั้วลุก
เขารู้ไปว่ะไอ้เหี้ยมันมันหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยยิงไม่โดนนี่
คนล้วงระวัง
กูโดนยิงนะกูโดนยิงนะ
ผมโดนซ้ำนะ
ยิงว่ะจากบ้านมานะ
สวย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 
ดันมาได้ป่ะปืนดันมาได้ป่ะ
ปืนมันมานะปืน
เฮ้ยกูโดนลวงว่ะไอ้เหี้ย
ขัดดิขัดดิ
ก็ยิงปืนไปนะ
ปืนเราแม่งไม่ดันขึ้นไปเว้ยไอ้เหี้ยกูแบบโดนนะไฟแรก
ดันมาซ้ายแล้วปืนมันดันมาซ้ายแล้วไม่ใจเย็น
ยากว่ะปืนปืนกูปืนบ้านเราอยู่บ้านเราสองกระบอกปืนตายโอโซนตายไอ้ดิอยู่ตรงไหนดิ
อยู่กลางไฟเลยปืนล้มปืนล้มปืนล้มปืนปืนที่ทะลุมาล้ม
เดี๋ยวกูดันไปข้างหน้า
ทำนะผมเปลี่ยนซ้ำผมเปลี่ยนซ้ำผมเปลี่ยน
โอ้โห
หลังบ้านเราฮัลโหลหลังบ้านเราฮัลโหลมาแล้วฮัลโหล
ปืนตาย
ไอ้ไอ้ดิไอ้ดิดิดิยิงขันไหนพี่หน่อยดิ
แตกแล้วหลังมาแตกนะ
ดีดีดีกูโดนนะกูโดนลวงนะ
ไอ้ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
โอ้กูตาย
ตาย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 เฮียตายเฮียตาย
เปลี่ยนไม่ได้ ไม่รู้ไอ้เหี้ยเต็มที่กันหมดแล้วกูยิงแบบเบรกไม่มีมันไม่ล้วงกันเว้ยตายกันเร็วไอ้ดีไม่รอดแล้ว ไม่รอดแน่ตาดี เอ็มดีชอบโดนไฟแรกเลยไม่รู้นะ เอ็มดีชอบโดนไฟแรก
ขี่แล้วขี่แล้วขี่แล้วใจเย็นขี่แล้ว
หมดหมด
ใครมันพูดวะมดมดมดแม่งปืนมาอยู่หลังบ้านกับกูสามกระบอกเลยอย่างเงี้ย
พี่ซูมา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 รถที่นี่
ไอโอโซนอ่ะปืนสี่ยิงไม่ไกลเท่าปืนพัดป่ะมันยิงไม่ไกลเท่าผมใช่ป่ะ
เก่งมาก
ตรงนี้เราโดนตลอดเลย
สวยสวยสวยทุกคนเก่งมากเก่งมาก
ได้ได้ไอ้เหี้ยโฉพูดให้กูได้ยิน อะไรวะ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อย่างที่นี้อะ
เล่นเล่นเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้อ่ะ
มิลเลอร์อยู่ไหน
ปืนล้มปืนล้มเดสัตว์
ไปเข้าระยะปืนเขาอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ
ต้องดันไม่ต้องดันไม่มัน
ถ้ารู้ไปโดนซ้ำฟรีนะพี่ผมบอกเลย
ใช่ใช่ใช่
มีปืนกลางไฟด้วยนะ อย่ามาอย่ามาอยู่ทางพี่เยอะนะโอเคปะ
ให้เรารับอย่างเดียวเลยรอรอนมา เพราะว่ามันจะ
อย่าดันไปเล่นหน้าบ้านเขานะเหมือนเขาล่อเข้าไปนะ
ใช่ใช่เขารอเขารอเขารอเออมันเล่น
รอรอให้เขาดันมาเหมือนกัน
สังเกตด้วยปืนเขาเซฟกระสุนนะระวังด้วย
ปืนเขาอยู่ไอ้รถแดงอ่ะ
ไม่ถ้ามึงดันไปอ่ะมึงหลุดเดี่ยวแล้วมึงตายมึงโดน
กระสุนอะไรครับกระสุนผมมีผมมีพอไม่ต้องมาสอนผมหรอก
แบบผิวไป
กระสุนอะไรไอ้เหี้ยกูมี
เรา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 
ใจเย็นใจเย็นอยู่แค่ตรงเอาผาดพอ
ค่อยค่อยดึง
ยิงในไฟนะพี่ต๊อด
ไม่พี่กลัวกระสุนมาเยอะกลัวกระสุนมาเยอะในตัวกูอีกกูเหลือร้อยแปดสิบนัด
ได้ครับพี่ลั่นเลยพี่ลั่นเลย
มันได้นะพี่กระจุกมันได้
คนละครึ่งทางเนี่ยเอาผ่านพอแล้ว เลยพยายามอย่าเลยเอาผ่าน
แล้วก็โดนยิงว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับพี่ชิวๆเดี๋ยวพี่เชิงเชิงเชิง
ไอ้ปืนมันอยู่รถส้มอ่ะเห็นไหมรถส้มขวามือตรงเสาอ่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
กูรู้แล้วทำไง
มันกวนตีนว่ะไอ้สัตว์
เออมันต้องตีหน่อย
ลูกนั่งฟรีไฟ
เริ่มใกล้แล้วนะเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นชนะเว้ย
ปืนอย่าโผล่นะเว้ยถ้าปืนล้มเมื่อไหร่มันน่ามันน่าจะดันแน่นะเว้ยระวังนะเว้ยปืนเก็บก่อนหน่อยนะ ตั้งสตินะอย่าลืมนะมึงอย่าดันไปนะเว้ยถ้ามึงดันไปอ่ะมึงหลุดเดี่ยวแน่อ่ะพยายามเล่นเกาะกลุ่มไฟกับเพื่อนอย่างเดียวนะเว้ย
ที่ถ้าเห็นจังหวะเข้าได้บอกเพื่อนนะดิ
ขยับ
หลับแล้วอ่ะ
เอ้ยขยับมาตรงหน้าผากก็ได้นะแล้วให้ปืนเล่นหลังเอาผากก็ได้นะ
ผมเล่นได้หลังหลังเอาผ่านอะผมยิงได้เลย
หมายถึงให้เพื่อนอ่ะมาหยิบมายืนยืนตรงข้างหน้าข้างหน้า
เก็บมาหน้าไหนก็ได้นะให้เพื่อน
หน้าผากหน้าผากหน้าผากเออแค่นั้นอ่ะมันจะได้แบบครึ่งครึ่งกันอะไรเงี้ย
นี่เข้าทางเขาเลยนะพี่
แค่หน้ารถเราไงไม่ต้องไม่ต้องดันไปหาเขาแค่นั้นไปไม่ต้องรีบ
ปืนแม่งเล่นยาว
แพทนี้ใครใจเย็นกว่าได้เปรียบไปน้อง
เดี๋ยวกูลื้อเดี๋ยวสองร้อยห้าสิบแม็กอะ กูยิงอย่างมันอะ
เริ่ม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 ยิงมันมันมันพอเข้าได้แล้วนะมันพอเข้าได้แล้วนะเอาจริงๆอ่ะ
เอาไงเอาเอาดีดี
ได้แล้วระยะระยะเราได้
โดนโดนโดน
กดเลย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 
กดตัวเกี่ยวเกี่ยว
กดกดเยอะอะไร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 กดเยอะ
เขาถอยเขาถอยเขาถอย
โอ้โหจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุกเข้าไปแล้วลุกเข้าไปแล้วลุกเข้าไปแล้วตามลุงหน่อยตามลุงหน่อยตามลุงหน่อย
ตามลุงไปตามลุงตามลุงมาศพมาศพมาศพมา
มาศพมาศพมา
ศพมาศพมา อย่าอย่าอย่าห่วงเล่นเอาศพมาก่อน
สายลมเยอะ
มาศพมา
ดึงมาดึงมาดึงศพดึงศพดีดึงศพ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 มาดึงศพเพื่อนด้วยดึงศพเพื่อนด้วยดึงมาดึงมาดึงมันตายเยอะมันตายเยอะดึงมาดึงศพหน่อย
ดึงศพดึงศพ
เพื่อนไหมเพื่อนไหม
เดี๋ยวผู้หลังผู้หลัง
อยู่จับศพ
ล้ม
ไปซ้ายเพื่อนซ้ายซ้ายมันเอาศพเพื่อนไปมันล้มมันล้มอยู่มันล้มอยู่เห็นป่ะชุบดิหยิบกลับมาหยิบกลับมา
ทิ้งศพทิ้งศพทิ้งศพ
หยิบศพกลับมา
ส่งกลับมาหน่อยได้ไหมพี่
กูโดนว่ะเฮ้ยกูยิงเอาเพื่อนไม่ทันว่ะ
ซ้ายมันล้ม
เพื่อนเพื่อนโดนนะกูล้มนะกูล้มขวามือนะโอโซนดีดีพี่ล้มขวามือนะ
เพื่อนเดชุบเพื่อนเดชุบเพื่อนเด
โดนกดว่ะ
มาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อย
เพื่อนเอาเพื่อน
ปืนปืนขวามือ
เอาเพื่อนเยอะเอาเพื่อนเยอะ
ปืนล้มปืนขวามือล้มปืนขวามือล้มปืนบ้านมันล้ม
ได้ระยะหนึ่งทีเล่น
คนเรา คนเรา
ตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อย
เล่นตรงกลางไว้เล่นตรงกลางไว้
ชุบโยชุบโยมาตรงกลางหน่อยพี่มาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อยไหวไหวไหวเขาก็เล่น
ศพมาดึงศพมาดึงศพมาเพื่อนตายมาดึงศพเพื่อนมาดิเพื่อนล้มอยู่เพื่อนล้มอยู่ตรงกลางดึงศพเพื่อนมาดิ
ล่วงปืนล่วง
ดึงศพเพื่อนมาศพชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิศพเขาตายเต็มเลยดึงศพเขาดึงศพเพื่อนมา
ฮัลโหลกาไฟ
ซ้ายมือตัวเดียวซ้ายมือตัวเดียวซ้ายมือตัวเดียวเอาให้ได้ปิดได้ปิดได้กาคิมปิดได้
ล้มล้ม
เฮ้ยเอ้ยดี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 กดปืนให้พี่หน่อยขวามือเมื่อกี้พี่กดไปแล้วรอบนึงดีดีดีเห็นปะ
ฮัลโหลตรงกลางตรงกลางมันจะไปเอาศพแล้วปืนล็อกกูหน่อยล็อกกูหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมล้มเฮ้ยกัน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 ผม
ยิงยิงขนาดพี่ยิงขนาด
ไม่กูโดนกดกูโดนกดเหมือนกันโดนกดเหมือนกัน
ไม่ตก
ค่อยๆดันนะเว้ยค่อยๆดันนะเว้ยเขาล้มเยอะนะเขาล้มเยอะนะ
ห่วย
ปืนอ้อมซ้ายมาปืนอ้อมซ้ายมาเอ้ยไม้อ้อมซ้ายมา
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
กูโดนเฮ้ยกูโดนกูโดนปืนขวามือยิงเฮ้ยไปล้วงไปล้วงให้หน่อยคนนึงไปล้วงให้ไปล้วงให้หน่อยคนนึง
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ทีมทีมทีม
ปืนล้มปืนขวาล้มปืนขวาล้มไปซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไอลีโอไปซ้ำดูกูฟีดให้กูฟีดให้เฮ้ยให้พี่ตอฟีดให้พี่ตอฟีดพี่ตอฟีดไปเดี๋ยวมันมีกลางไฟ
มาดึงศพมาดึงศพดึงศพมาดึงศพดึงศพมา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 ตรงกลางตรงกลางดึงศพมาตรงกลางดึงศพมา
โฟกัสปืนขวาหน่อย
ปืนล้มปืนล้ม
เฮ้ยไม่โดนเลยว่ะ
ปืนซ้ายล้ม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 แล้ว
พี่ตอนพี่ตอนเดี๋ยวผมจุ่มพี่ตอนพี่เดี๋ยวผมจุ่มพี่พี่
ไม่กูโดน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 ล้วงกูโดนล้วงกูยิงไม่โดนกูโดนล้วงกูตายนะกูโดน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 กี้กี้กี้
อยู่บ้านมัน
ดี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 แกพี่หน่อย
อะไรมาเรื่องผมล้มผมล้มปืนมันอยู่ปืน
ซ้ายกูล้มซ้ายกูล้ม
อยู่
ไหวแล้วไหวแล้ว
รีโมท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 
เพื่อนหน่อยดับแล้วกูรอ
เอาหน่อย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 
ซ้ำซ้ำ
โอ้ยเหี้ย เล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อยกันไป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 กูโดนกูโดนกูโดน
บ้านเขาแตกบ้านเขาแตก
ดึงศพมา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 
ไอพี่ต่อตายเอาไปถือพี่ต่อถือไว้พี่ต่อถือไว้
ได้ได้ได้
หลังมาชิวเลยหลังมาชิวเลย
ไหวแล้วไหวแล้วเล่นมีดหน่อยพี่โฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบ
ปืนตายปืนตาย
สวยมากซิกล้วงสวยมาก
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเดี๋ยวกูยิงให้ชุบหน่อยชุบชุบได้บ้านมัน
ใครไม่ใช่หลังบ้านขึ้นไปใครไม่ใช่หลัง
กูโดนเฮ้ยปืนปืนสองกระบอกอยู่อยู่หลังกระบะมาล้วงหน่อยตรงกูเห็นปะดีดีฟิตให้หน่อยสองกระบอกเห็นปะ
ปืนล้มหนึ่งปืนล้ม
สวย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 เหลือเหลือเหลือปืนปืนวิ่งขอ
มาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยพี่
สวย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 หลงกูฟิตตัวนั้นหลงกูฟิตตัวนั้น
ยิงตรงตรงกลาง
เปียหน่อยเปียหน่อยเดี๋ยวทำให้
เฮ้ยสวยสวยสวยศพเยอะนะเฮาเยอะด้วย
เปียเปียหน่อยเปียเปียหน่อย
ยี่สิบกว่าคน
หนึ่งมาหน่อยพี่ตรงกลางตรงกลางตรงกลางดึงมาหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
สวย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 
ลอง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 
ดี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 
ปืนมันอยู่นะปืนมัน เปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีด
หากู้ศพเพื่อนหากู้ศพเพื่อนอีกสี่คน
เตาเตาพอแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องยิงกันก็ได้พี่เอายัดเลย
เหยียบศพได้นะเหยียบศพได้นะเหยียบศพได้นะ
เปลี่ยนมีดยัดเลย
ว่าโดนกดเลยเฮีย
เอาปืนไปล่าไปล่าไปล่าหมดอ่ะพี่
ลั่นไปเพื่อนลั่น
เมื่อกี้มันบัฟพวกมึงปะ
บัฟบัฟบัฟ
อะไรอะครับ
มันก็ลั่นเนี่ยมันก็ลั่นมันเลย
อย่าไป
ไอ้แกยังกายไอ้ไอ้ควายไอ้คิงออฟด็อกไอ้คิงออฟด็อกไอ้ควายไอ้คิงออฟด็อกอะไร
เออ
ไอ้ควาย
เออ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 
ไอ้ปืนมึงคงไม่ต้องพี่กูหรอก
เออเออเอาไปดิ
ควายไอ้ควายไอ้คิงออฟด็อกมันไปคุยไอ้ขยะ
ไม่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 เงียบก่อนเฮ้ยเงียบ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 ไอ้ตีอยู่ไหนวะตัวอย่างฟรีเลยเฮียกล้าชิบหายมึงเอามาเข้าแกงได้ไงวะไอ้เฮีย
เฮ้ยเอา
เขามีคนตอมอมาพี่เขามีคนตอมอมา
ตัวโง่เลยไอ้ตีตัวโง่เลย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ไม่ไม่กู
เอาผ่านมารถตัวเองด้วย
จัดได้ตีคนเดียวจัดได้ตีคนเดียว
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเราอีกคน
เขาเครียดผมนี่ไงลุง
เพื่อนหายหนึ่งนะเพื่อนหายหนึ่งนะ
แคสป่าวะมีคนแคสป่าวะ
ลุงลุงพาผมไปเติมกระสุนแป๊บนึงได้ไหมครับบ้านเล็ก
ที่ไหน
บ้านเล็กบ้านหัวใจครับบ้าน